สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาสี่เหลี่ยม เรียนอยู่สาขาการจัดการโลจิสติกส์ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัด น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญในชีวิต แต่หลังๆมานี้มนุษย์เริ่มใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง และเกิดภาวะการขาดแคลนน้ำ วันนี้ก็จะมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ทุกคนใช้น้ำอย่างประหยัด